เปิดฟ้าสวรรค์สำหรับอนุชนคนรุ่นใหม่ ให้ข้อคิดฝ่ายวิญญาณคนรุ่นใหม่ทุกวัน วันศุกร์ที่ 19 กรกฎาคม 2024 หัวข้อ หลีกเลี่ยงแรงกดดันทางโลก ข้อพระคำหลัก ฮีบรู บทที่ 2 ข้อที่ 18 18 เพราะพระองค์เองได้ทรงทนทุกข์และถูกทดลอง พระองค์จึงทรงสามารถช่วยผู้ที่ถูกทดลองได้ อ่านพระคัมภีร์ โรม บทที่ 12 ข้อที่ 1 ถึง 2 1 ดังนั้น พี่น้องทั้งหลาย โดยเห็นแก่ความเมตตากรุณาของพระเจ้า ข้าพเจ้าจึงวิงวอนท่านทั้งหลายให้ถวายตัวของท่านแด่พระองค์ เพื่อเป็นเครื่องบูชาอันบริสุทธิ์ที่มีชีวิต และเป็นที่พอพระทัยพระเจ้า ซึ่งเป็นการนมัสการโดยวิญญาณจิตของท่าน 2. อย่าลอกเลียนแบบอย่างคนในยุคนี้ แต่จงรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจ แล้วอุปนิสัยของท่านจึงจะเปลี่ยนใหม่ เพื่อท่านจะได้ทราบพระประสงค์ของพระเจ้า จะได้รู้ว่าอะไรดี อะไรเป็นที่ชอบพระทัย และอะไรดียอดเยี่ยม เนื้อหา โลกเต็มไปด้วยสิ่งล่อใจมากมายที่สามารถขัดขวางลูกของพระผู้เป็นเจ้าไม่ให้มุ่งความสนใจไปที่จุดประสงค์ของเขาหรือเธอเสมอ ความกดดันมีมากมายในครอบครัว โรงเรียน คริสตจักร สิ่งแวดล้อม และอื่นๆ แต่ท่านถูกเรียกให้โดดเด่นเพื่อพระเจ้าท่ามกลางความกดดันนั้น ท่านกำลังเผชิญกับแรงกดดันจากคนรอบข้าง และเพื่อนของท่านสนับสนุนให้ท่านทำสิ่งที่ผิดหรือสิ่งที่ทำให้ท่านรู้สึกไม่สบายใจหรือไม่ ท่านอาจรู้สึกว่าการไม่ทำตามคำเรียกร้องของพวกเขาจะทำให้พวกเขาเลิกเป็นเพื่อนกับท่าน อย่างไรก็ตาม หากท่านเป็นคริสเตียน พระเจ้าต้องการให้ท่านถวายเกียรติแด่พระองค์โดยดำเนินชีวิตที่พอพระทัยพระองค์ ไม่ใช่เพื่อเพื่อนของท่าน พระองค์ทรงคาดหวังให้ท่านดูเหมือนเพื่อนของท่านน้อยลงและเหมือนพระเยซูมากขึ้น ท่านรู้ไหมว่าแม้แต่พระเยซูก็ประสบความกดดันและการทดลองเมื่อพระองค์อยู่บนโลก แต่พระองค์ก็เอาชนะพวกเขาได้ ดังนั้น เมื่อใดก็ตามที่ท่านถูกทดลอง จงรู้ว่าพระเยซูทรงทราบอย่างชัดเจนว่าท่านรู้สึกอย่างไร และพระองค์ทรงต้องการให้ท่านต่อกรกับแรงกดดันทางโลกโดยพระคุณของพระองค์ หากท่านตกอยู่ในความกดดัน พระเยซูต้องการให้ท่านสารภาพบาปตอนนี้และสัญญาว่าจะไม่กลับไปหาบาปนั้นอีก ขอความช่วยเหลือจากพระองค์ให้ยืนหยัดมั่นคงและไม่ยอมแพ้ต่อความกดดันนั้นอีก การตอบสนอง ท่านอยากจะเป็นเหมือนโลกหรือพระเยซูมากกว่ากัน เพราะเหตุใด